เราอยู่ที่ บ้านดอนเจดีย์นะซอโอแยกซอโอนะครับ วันนี้มี อะไรนะโจ๊กนะ
ครับ
ฉายาโจ๊กปากหมา
ครับผม
ซอโอนะ
ครับ
แล้วเป็นไงบ้าง
ช่วงนี้ก็โอเคดีกว่าตอนโควิดเยอะเลยครับ
นะ
ครับ
แล้วขายช่วงกี่โมงเนี่ย
รอบเช้านี่ตี 5:30ถึง9 โมงครับแล้วก็รอบเย็นนี่บ่าย 3 โมงถึง1 ทุ่มครับ
อ๋อมีโจ๊กอะไรบ้างมีโจ๊กอะไรบ้าง
มีโจ๊กซี่โครงหมูตุ๋นนะครับมีโจ๊กหมูเด้งตับครับ
อ่า
แล้วก็มีไข่ลวกไข่เค็มไข่เยี่ยวม้าครับ
เออ
ครับ แต่วันนี้ผมไม่ได้ทำไงซี่โครงครับ
เออเปิดตั้งแต่กี่โมง
ตอนเช้านี่ตั้งแต่ตี 5:30ถึง9 โมงครับ
ตี 5:30ถึง9 โมง
ครับ รอบบ่ายนี่ตั้งแต่บ่าย 3 โมงถึงทุ่มหนึ่งครับ
อ๋อมีสองเวลาเลย
ใช่ครับมีสองเวลาครับ
อืม